ครับสวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผม5 โมง เที่ยง 3 นาทีนะครับ วันที่ 5 เดือน 7 ปี 68ครับ เที่ยง 3 นาที ครับอันนี้ก็ ถ่ายทอดสดไปยัง จิต นะครับพี่ไพศาล นะครับ ส่งตรงไปยังจิตพี่ไพศาลจากจิตผมไปถึงจิตพี่ไพศาลนะครับ ก็หวังว่าจะ <laughs> ไม่เป็นการ รบกวนนะครับเอาเท่าที่ฟังได้นะครับ ผมก็คือผมว่าง2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่นอนก็อัดคลิปไม่อัดคลิปก็ดู พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ที่ท่าน ทรงภูมิปัญญานะครับแสดงธรรมผมทำอยู่แค่นี้ ตั้งแต่ฟังพระอาจารย์อังคาร ท่านอาจารย์ วิทย์นะครับอิสระจักรพันธ์ แล้วก็หลวงพระอาจารย์อินทริยะท่านอาจารย์ฤทธิ์นะครับ ที่จริงฟังเยอะกว่านั้นนะครับแต่ว่า ผม คิดว่านะผมคิดว่าผมพอแค่นี้กับ3ท่านนี้นะครับ3สำนักนี้นะครับ สำนักอื่นก็ไม่ลืมนะครับกำลัง ถ้าเป็นรถก็คงจะ พยายามจะใส่ ล้อให้มันนิ่มลงนะครับปรับโช้คให้มัน นิ่มลงนะบางทีก็ต้องใส่โช้คที่มัน ลุยโคลน ลุยถนนวิบากได้นะครับก็ ต้องขอไว้ล่วงหน้าขออภัยล่วงหน้านะครับบางคลิปมันอาจจะ ใช้ภาษาแบบ โคตรสลัมนะครับโคตรสลัม โคตรสลัมบอยนะครับเพราะว่า ผมก็อยากจะให้ ทุกวงการนะครับ ได้รับนะครับเท่าเทียมกันนะครับ รับอะไรวะมนตรี <laughs> รับกรรมกรรมดีนะครับกรรมดีผมรับประกันจากดวงจิตน้อยๆของผมนะครับว่าดีแน่นะครับ แต่ขอให้แบบว่า เปิดใจสักนิดครับนิดหนึ่งครับ ของดีมันคงไม่ได้ มันคงมาในรูปแบบหอมหวานตลอดก็ไม่ใช่นะครับ เคยมีคน มันเคยมีคนนะนี่นะ เขาเรียกว่าผึ้งใช่ไหมมันรักดีใช่ไหม มันไปเอาแต่ของหวานหอมหวานช่อดอกไม้เกสรดอกไม้ แมลงวันไม่ดีมันไปเอาแต่ของสกปรกมันไม่ใช่ดีหรือไม่ดี มันเป็นไปตามญาณของเขา สัญชาตญาณ ของสัตว์แต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละ แล้วก็จะมีคำพูดของนักปราชญ์ท่านบอกว่า เวลาเราแสดงธรรมะเราก็หว่านเหมือนหว่านข้าว หว่านไม่ดีก็ไปตกที่มันแห้งมันก็ข้าวก็ตาย จะไปหว่านอย่างนั้นทำไมล่ะ <laughs> เราก็รู้อยู่ว่าดินมันแห้งจะไปหว่านทำไมใช่ไหม เราก็ หาน้ำหาจอบไปขุดดินแล้วก็เอาข้าวหย่อนลงไปแล้วค่อยไปดูแลสิ เราจะหว่านไปทำไมเปลืองข้าว คือเราต้องทำให้มันเกิด ผลผลิตให้มันได้เกิดมรรคเกิดผลนะมรรคคือว่าเราไปปลูกนะผลก็คือออกรวงข้าว ให้คนได้กินกันทั่วโลกได้ใช่ไหม ทำก็เหมือนกันเรารู้นี่ เราจะแสดงผมแสดงพี่ไพศาลพี่ไพศาลเขารู้ผมเนี่ยหมดแล้วหมดไส้หมดพุงแล้ว ผมจะพูดหยาบขนาดไหนแกก็ยัง ติดมาคอมเมนต์มาแสดงว่าเขาใจกว้างกว่าผมแล้ว ไอ้นี่มันหลุดโลกนี่หว่าแต่อยากฟัง มันจะหลุดไปได้แค่ไหนก็ผมบอกแล้วผมมีชุดพิเศษเหมือนกันชุดรปภเนี่ย ผมจะเฟี้ยวมากก็ไม่ได้จะสูบบุหรี่ไป แสดงไปก็ไม่ได้จะกินเหล้าไป ก็ไม่ได้เพราะผมก็ติดกฎของผมเหมือนกันกฎอะไร น้าสวัสดีครับ ติดกฎบริษัทติดกฎ ไอ้บริษัทยามใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบ ไม่ล้นนะ ไม่เป็นน้ำล้นแก้วนี่นักปราชญ์เขาพูดน้ำล้นแก้ว ไม่จะไปกลัวทำไมล้นก็ล้นได้ ล้นมาดินมันก็ชุ่มชื้น มดแมงมันก็ได้กินใช่ไหมเราไปจะไปประหยัดทำไม แก้วมันเล็กก็ใส่โอ่งมังกรที่ผมว่าไปแล้วนะ คลิปนี้มันจะออกแนว แบบไอ้ Fast Furious นะเร็วแรงทะลุนรกนะฟังทันก็ทันฟังไม่ทันก็รีเอาใหม่ มัน slow ได้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันแกะทีละคำทีละคำทีละคำได้นะครับ ผมจะไปพูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่า เป็นหัวใจของผมนะครับผมจบที่ตรงนี้ครับ อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดแล้วก็อริยะ แล้วก็ อริยขันธ์ห้า <laughs> ว่าอย่างนี้ก็ได้ เขาก็ยังตั้งกันได้ใช่ไหม ไม่รู้ว่า ใครเป็นคนพูดคนแรกนะ คำเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่พระองค์พูดครั้งแรกอะแต่มันไม่ใช่ขันธ์ห้าหรอกมันเรียกอะไร เป็นภาษายาวๆอะอนันตลักขณสูตรหรืออะไรนี่แหละ นั่นแหละ ที่จริงพระองค์อะ ไม่ได้พูดคำนี้ด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่พระองค์อะ ยกตัวอย่างบางสิ่งบางอย่างสมมุติอะสมมุติ เรื่องที่มันเหมาะๆที่จะสมมุติให้ ลูกศิษย์ ยุคแรกอะยุคแรก ยุคที่หนึ่ง เจนแรกอะ เจนแรกเจนก่อน A อีกอะ ก่อนกอไก่อีกอะคือท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่จริงท่านจะไปโปรดพระอาจารย์ก่อน อาราธดาบทอุทุกดาบทก่อนแต่ท่านไปแล้ว พระองค์ก็สมมุตินะ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าเหมือนเราจะสอนลูกเราอะให้ได้ดีเราก็ ระวังผีนะระวังตุ๊กแกนะอะไรนะเนี่ยพระองค์ก็สงสารเอ๊ะจะยังไงดีถ้าในจิตพระองค์น่ะ รับประกันนะ วิจิตรพิสดารมันใครล่ะจะรู้ใช่ไหมแต่พระองค์ก็เอาเท่าที่สติปัญญาของคนยุคนั้น จะรับแล้วก็พ้น จาก วัฏฏะสงสารนี้ไปได้ซะก่อนนะครับพระองค์ไม่ได้ห้ามไม่มีในพระไตรปิฎกบอก นี่ผมไม่ได้อ่านนะผมเดาเอาผมเคยซื้อเหมือนกันเล่มหนึ่งไตรปิฎกเล่มน้อยๆ หนาอย่างเงี้ย ผมซื้อที่มหาลัยธรรมศาสตร์200หรือเท่าไหร่นี่แหละแต่ก็หายไปแล้วได้อ่านอยู่ประมาณสัก 2-3 หน้า ความตั้งใจอยากรู้เหมือนกันตอน ตั้งแต่ผม อายุ33อ่ะผมขาย กับข้าวอยู่มหาลัยธรรมศาสตร์จนประมาณ17ปีผ่านมาผมก็ มาขับแท็กซี่แล้วก็มาเป็นรปภ.เอาย่อๆนะครับ พูดมากเดี๋ยวไม่มีคนฟัง <laughs> แต่ที่ผมมีแรงบันดาลใจอัดเนี่ยเพราะว่าพี่ ไพศาลนะนามปากกาว่า ผู้ชายผู้ถูกผีเจาะปากแกสนใจแกฟัง ถ้าแกไม่ฟังอ่ะแกจะตอบผมไม่ได้ผมก็เลยรู้ว่ามีคนฟังอยู่ เผื่อไปเข้าระดับ อรหันต์พรรษา30บวกนะครับพระมหาเถระหรือว่าพระขังตัวเองไว้ในที่จำกัด <laughs> ก็บอกแล้วว่าต้องไวนะไวนะครับผมกิน คาราบาวแดงไว้แล้ว1ขวดกินข้าว สูบบุหรี่นะครับ สูบบุหรี่ก็ขอเพื่อนแถวนี้แหละวันนี้ อันนี้เงินมันออกหลายวันแล้วมันหมดแล้ว <laughs> ซื้อต่อเขาตัวละ5 บาทนะครับ โอเค ทีนี้ ส่งตรงถึงพี่ไพศาลนะครับคนอื่นผมไม่กล้ารบกวนเพราะว่า มันจะระคายเคืองนะครับ สัญญาเวทนาสังขารท่านเพี้ยนได้นะผมบอกให้ ถ้าจะเกิดมาฟังมากๆมาจดนี่เล่มหนึ่งเต็มแล้ว ในนี้ไม่มีอะไร อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาทนะครับนี่อ่านให้ฟังก็ได้ อริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคแปดได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเห็นชอบดำริชอบวาจาชอบงานชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบ ตั้งใจมั่นชอบนะครับขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปได้แก่ร่างกายนะครับ เวทนาได้แก่ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆนะครับเฉยๆนี่เป็นอุเบกขาไม่ค่อยมียุคนี้ นิดเดียวต่อยกันแล้วมันไม่ต้องพูดเลยมองหน้าต่อยเลยนะครับนี่ไม่มีอุเบกขาไม่มีมันไปทุกข์เลยเวทนาของคนยุคนี้นะครับ ยุคที่5นะครับ สัญญาแปลว่าความจำได้หมายรู้นะครับ บางคนจำได้ตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับพอถามเมื่อวานนี้กินข้าวอะไรจำไม่ได้จำแม่นเหลือเกินชาติที่แล้วแต่ชาตินี้เมื่อวานนี้กินข้าวกับอะไรวันแรกอะเมื่อวานเนี้ย คำแรกที่พูดอะไรยังจำไม่ได้เลย นะครับสังขารแปลว่า ปรุงแต่ง จำได้ เกิดสุขเกิดทุกข์คิดปรุงแต่งไปอีก แต่ไม่ต้องกลัวบางทีปรุงไปปรุงมามันเกิดปรุงไปโดนตัววิมุตติก็จบหลุดพ้นถ้าไม่ปรุงท่านก็นั่งเฉยๆ นะครับเหมือนตอไม้ พอเขาตัดแล้วมันก็รอวันเหี่ยวแห้งตายไป สบายดีกลับมาอีกเข้าปฏิจจสมุปบาทนะครับ วิญญาณแปลว่าวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ ตอนนี้ท่านใช้วิญญาณทางตากับหูนะครับฟังผม แล้วก็ใช้จิตหรือใจนะครับ มนึกมโนตามไปอีกนะครับ ปฏิจจสมุปบาทมี12อาการนะครับ1อวิชชา สังขารวิญญาณนามรูป สลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานนะครับภพชรา มรณะนะครับ แล้วก็ โอเค13 12นะแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทขา แล้วก็ตีกลับนะครับ มันก็มาจบที่อวิชชาอวิชชาข้อแรกคืออะไร คือไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้า ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร จิตคืออะไร ตัวเองเป็นอะไรความคิดคืออะไรนี่แหละ พอศึกษามากๆธาตุสี่ตัวเองมีอะไรมั่งดินน้ำลมไฟบางแห่งก็ว่าไม่ใช่บางแห่งก็ว่าใช่ยึดกันไปยึดกันมา พอศึกษามากๆปุ๊บก็จะได้ยินคำว่าสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม นี่ เฉพาะที่ผมพูดไวๆนี่นะไม่ถึง5นาทีนี่ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาทธาตุสี่ สติปัฏฐานสี่นะครับโพชฌงค์เจ็ด ละ นิวรณ์ห้ากามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจะ วิจิกิจฉา ยินดีโกรธหดหู่ฟุ้งซ่าน ลังเลสงสัย เยอะไหม เยอะ ถ้าไปเอาเจตสิกอีก52ชนิดอาการอีก เยอะไหมเยอะ <laughs> เล่มนี้ไม่พอเขียนถึงมีพระไตรปิฎก45เล่มไง พอทำมากๆท่านจะเป็นยังไง นี่สำคัญจะมาพูดแค่ตรงนี้แหละแต่ปูมายาว วันนี้ <laughs> นอนมาอิ่ม กินคาราบาวแดงไปหนึ่งนะครับ ท่านจะเกิดอาการแบบนี้ถ้าท่านศึกษามากๆเกิน30ปีนะหนึ่ง เขาเรียกวิชาสองหนึ่งวิปัสสนาญาณเกิด วิปัสสนาญาณคือ รู้แจ้งแทงตลอดในร่างกายกับจิตใจ เรียกวิชาที่หนึ่งวิชาที่สองอาสวัคยญาณ เครื่องรู้อาสวะกิเลส คืออาสวะแปลว่ากิเลสกิเลสอยู่ที่ไหนอยู่ที่จิต แต่มันอยู่ลึกไง แต่ถ้าท่านเคี่ยวกรรมในการอย่างที่ผมบอกมาหัวข้อท่านแจ่มแจ้งแทงตลอดท่านจะเกิดสองวิชานี้วิปัสสนาญาณกับอาสวัคยญาณ แต่ถ้าท่านไม่หมดกิเลสตัวที่สาม ก็ยังไม่จบดีจบอยู่แต่จบมีความรู้ แต่ไม่สิ้นกิเลสสิ้นกิเลสคืออะไร ละโลภโกรธหลงได้สนิทแห้ง กามแห้ง ความอยากไม่มี แต่ใช้ชีวิตด้วย มรรคมีองค์แปด งานชอบ สติชอบ ตั้งใจมั่นชอบ ความเพียรชอบ เห็นชอบคิดชอบพูดชอบ พูดนี่ไม่ใช่คำดีนะ คำหยาบคำต่ำคำสูงถือว่าเป็นสัมมาวาจาหมด พูดเพื่อให้คนอื่นเขามี ได้ปัญญาถือว่าพูดยังไงก็ได้พูดคำว่า หำหรือพูดคำว่านิพพานมีค่าเท่ากัน ไม่ได้เกี่ยวกับหยาบหรือไม่หยาบเกี่ยวแค่มันเป็นคำสมมติ เป็นคำสมมติเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปแกะตรงนั้นกัน ทีนี้ ประเภทที่1ศึกษามากๆ30 ปีปุ๊บ ได้วิชา2วิปัสสนาญาณอาสวัคยญาณสิ้นกิเลส เขาเรียกว่าเป็นพระอริยเจ้าเป็นอันดับไหนก็ไปดูเอาเอง ถ้าพูดไปเดี๋ยวมีคนปัดทิ้งเสียดาย <laughs> ปุ๊บ ถ้าเกิดเพิ่มเป็นวิชา4วิชา6วิชา8อันนั้นคือ อันเก่าของเก่าสามารถทำให้เกิดขึ้นได้นะครับนั่งสมาธิ นั่งนานๆสมาธิ เบื้องต้น เบื้องปลายที่สุด ไปจนถึง สมาบัติ7สมาบัติ8ถอนออกมา ก็มาอยู่ในขันธ์แต่ไม่หลง นะครับ อีกประเภทหนึ่งคือ ประเภท ศึกษามากๆที่ผมพูดเนี่ยทุกวิชาเอาหมดอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนรู้ก็เขาไปหมด เกิดอาการนี้ เรียกว่า วิปลาสนะครับแต่ไม่ต้องกลัว ไม่ตายนะครับ ถ้าตายในขณะที่ยังไม่เข้าใจท่านก็ แค่ กลับมาเกิดใหม่แต่พวกนี้มันจะไม่ไปไหน แต่เพียงแต่ว่าท่านต้องหาอาจารย์ หาคนชี้ให้ถูกว่า อาการที่ท่านเป็นตอนนี้ศึกษามา30 ปีคืออะไรครับเพราะบางท่านศึกษามาเดินจงกรมมานั่งสมาธิมาภาวนามาสวดมนต์ไหว้พระแต่ไม่เคยเรียนรู้ภาษาบาลี ไม่มีครูชี้ ไม่มีครูชี้ท่านก็จะ ไปที่ไหน โรงพยาบาล ศรีธัญญา บ้าเต็มที่ สามารถกินขี้ได้กินเยี่ยวได้ ทำอะไรแปลกๆที่มนุษย์มนาเขาทำไม่ได้ พูดภาษาอะไรที่คนธรรมดาพูดไม่ได้ คือไม่อรหันต์ก็บ้าดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> คนที่เขา เพียรมากๆศึกษามากๆเดินจงกรมมากตายได้มากอะไรมากๆเนี่ย มันไม่เหมือนคนปกติบางอย่างเขาก็ว่าพระอริยเจ้าบางอย่างเขาก็ว่าคนบ้าเผาเงินได้อะไรได้แล้วแต่เราใช้ ปัญญาญาณ ระดับสูงพิจารณาเอา อย่าไปตัดสินไพร่ๆ เดี๋ยวเรานี่แหละ มันจะพาสมองจิตเรางงเอง บาปเบิบนะมันไม่รู้มันเป็นยังไงหรอก แต่ว่ารู้แต่ว่าตากแดดร้อนนั่นแหละ ตากฝนเป็นหวัด หนาวไม่ห่มผ้า ก็เป็นไข้เป็นหวัดนั่นแหละ ของแท้สัจธรรม สัจจะคือความจริง ความจริงคือร้อนก็ร้อน หิวก็คือหิวนะครับ ถ้าเราเห็นถูก ดูง่ายๆ กายวาจาใจเราถูก ถ้าเราเรียนมาถูก กายวาจาใจเราดี ถ้าเรียนไม่ถูก กายวาจาใจเราไปอยู่ในศรีธัญญาเรียบร้อย อันนั้นคือจริง คือเพี้ยนจริง อะไรจริง เริ่มจะไม่เอาลูกเอาเมีย เริ่มจะใส่ผ้าสีเดียว เริ่มจะพูดอยู่เรื่องเดียวก็คือว่าคนอื่นเขาจะพูดเรื่องประท้วงรัฐบาลนายกคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แชมป์โลกของไทยมีกี่คนแล้วก็ไม่รู้ สหรัฐเขาอยู่ข้างประเทศอิหร่านหรืออิสราเอลก็ไม่รู้ ยูเครนกับรัสเซียเขารบกันเพราะสาเหตุใดไม่รู้อะไรทั้งสิ้น จมอยู่กับเรื่องเนี้ยพระไตรปิฎกคำสอนทุกอย่างดีไม่ดีไง แต่ไม่เป็นอริยะก็เป็นบ้า ทีนี้ไปหาหมอนึกว่ามันจะหาย มันไม่ใช่ หมอนี่เขาเอาใครมาเป็นคนรักษาอ่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญาคือจบนายแพทย์ใหญ่ ดร.ศาสตราจารย์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แล้วก็มีรองผอ. 2 คน 3 คน แล้วก็มีหัวหน้าแผนกต่างๆ แต่คนเหล่านี้เป็นคนบ้าไหม ไม่ ย่อมไม่ใช่คนบ้า แล้วคนไม่บ้ามารักษาคนบ้ามันจะรู้เรื่องไหมเขาบอกรู้ จริงๆเขาไม่รู้หรอก เขาไม่รู้จิตของคนบ้าหรอกว่าเขาคิดอะไร แต่เขาเดาๆเอาจากที่เขาเรียนมา แต่คนที่จะรู้คือคนที่บ้าจริงนะแต่ว่าถ้าคนบ้าระดับไหนระดับไหนเนี่ยก็มันก็เพียงแต่นอนพักเดือน2 เดือน ให้กินยาคลายเครียด ให้กินยาคลายกล้ามเนื้อ ให้กินยานู่นยานี่มันก็กลับมาดีได้ แต่ส่วนที่มันเสียไปแล้วคือมันใช้สมองในการคิดเรื่องคำสอนเนี่ยเยอะเกินไปมันกลับไม่ได้ไงแต่ไม่เป็นไรมันจะตายแบบสภาพนั้นก็ต้องยอมนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ยอมครูบาอาจารย์หรือไม่ยอมสักช่องหนึ่งติดตามเขาด้วยความเสียสละเวลาตัวเองสักเดือนครึ่งเดือนเนี่ยท่านก็จะเป็นแบบเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือโรงพยาบาลจิตติเวชนะครับ แล้วผู้อำนวยการไม่ใช่พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ไม่เคยบ้าด้วย รักษาไปแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเลย ก็ฝากไว้สั้นๆนะครับ 18 นาที 20